อือหือ พระพุทธเจติยคีรี คือที่ไหนอะ ถ่ายรูปไว้สักหน่อย ไป โห ไหวไหมเนี่ย โอ้ย ตอนนี้กี่โมงอะ เดี๋ยวจะขึ้นไปดูชมวิวหน่อยวะ ห้าโมงครึ่ง แหมฟิตจังนะ ไหวไหมเนี่ย โอ้ย เริ่มปวดขาแล้ววะ ถึงไหมเนี่ยวันเนี้ย ลงได้ไหม พอแล้ว ขาเริ่มสั่นโอ้ย โห นี่ขนาดเปลี่ยนเป็นกางเกงขาสั้นนะเนี่ย โอ้ย แย่แล้วแย่แล้วแบบนี้ โอ้ย โอ้ย
เกือบยี่สิบ
โอ้ย โอ้ยอันนี้ดูเขาทำแบบ แบบ แบบให้เกียรตินอบนอบน้อมสุดๆแล้วเนี่ยถ้าแบบทำชูดแบบ โอ้โห
วัดพระธาตุดอยสุเทพ
เออ จะชูดไปไหน
ดอกเดียวเลยเจ็ดร้อย นี่อันเก่าเลยนะอาจจะกิ้งลงไปหลาย
โอ้ขึ้นแล้วผมไม่อยากลงแล้วล่ะ โอ้ย โอ้ย มาตรฐานตอนนี้ขาเริ่มสั่นแล้วอ๊อฟ โอ้ย
ผมเห็นนี่
โอ้ โอเค ต่อไปนี้ถ้าใครชวนกูมาปีนคงปีนเขาเดินป่าที่อะไร ไม่ ไม่ต้องบอกล่วงหน้า กูขอปฏิเสธก่อนล่วงหน้าไว้เลย โอ้ย อู้เฮ้ย ทำไมกูแย่ขนาดนี้วะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย มันอ้อมมาอ้อม อ้อม อ้อมไปอีกไกลเลย นำไปก่อนก็ได้
คอนเซ็ปต์ทัวร์ไม่เดินไกลไม่ขึ้นเขา ไม่นอนเต็นท์
เฮ้ย พระอาทิตย์ใกล้จะลับแล้วมั้งเนี่ย อย่างน้อยถ้าเห็นพระอาทิตย์ช่วงลับแสงสุดท้ายเราก็จะ
ควรจะไป พักเลยอ่ะ เสร็จปุ๊บก็ ลงก็ลงทีเดียวเลย <laughs> เลย
โอ้ย โอ้ย โหเขามีบันไดเก่าด้วยนี่หว่า
นี่ถึงว่า
อู้ย ไม่จริงนะแบบเนี้ย โอ้ย โอ้โน โอ้โน ไม่ไหวแล้ว
ดีกว่า cardio ที่บ้านมากเลยนะ
โอ้ย เดินขึ้น ถ้าเดินขึ้นมาข้างจนถึงข้างบนแล้วถ้าปวดขี้อ่ะอ๋อ
โอ้โหก็ต้องทำภูมิประเทศแล้วครับตอนนี้ ผมไม่ลงไปแล้วครับ
โอ้ย มี มีเพื่อนร่วมทางบ้างไหมเนี่ย
ไปแล้วไงกลับไปละสองคนเมื่อกี้
คู่อ๋อ ผมว่ามันต้องมาทำอะไรกันข้างบนแน่เลย
มาไหว้พระ
เอ้าผมก็ไม่ได้คิดอย่างอื่นผมก็จะพูดอยู่
เขาเป็นชาวพุทธ
โอ้ย
นี่ใช่ไหมเถาวัลย์ที่ว่า
โอ้ย
มัน ทำไมมันแบนไม่เหมือนตอนที่เรียนเลยมันจะต้องใหญ่ๆ
เถาวัลย์อะไร
ที่ตัดแล้วมันมีน้ำไง
เดี๋ยวถามคุณแม่เลยว่าถ้าถ้าตัดแล้วมีน้ำไหม เขาเครืออันนี้ใช่เครือที่ตัดแล้วมีน้ำไหมครับ
น้ำเหรอคะ
ไม่ใช่นะอ๋อไม่ทราบ
ไม่รู้เลยว่าประมาณไหน
โอ้ย
แต่ใกล้ถึงแล้วค่ะ
ครับใช่ตอนไปตอนไปขึ้นเขาที่ไหนเขาก็จะมีคนมักพูดอย่างนี้เสมอครับ
แค่โค้งนี้ก็ถึงแล้ว
เขาไม่มุสากัน
เนี่ยมันก็สวยกว่านะคะฝั่งโน้นน่ะเราไป
เอาฝั่งนี้ดูก่อนครับ
หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด
ดู
เอ้ยหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดสามอยู่นะ
เขาว่า ฝั่งนู้นมีพระพุทธบาทใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ที่เห็นรอยตรงขึ้นไปบนธงอ่ะ
ใช่ใช่หนึ่งหนึ่งเจ็ดสามใช่ใช่
เห็นไหมนะมัน
ยี่สิบชั้นค่ะอันนี้อันนี้เก้าชั้น
อันนู้นเท่าไหร่นะครับ
ยี่สิบชั้นค่ะ
สบายละ
อันนี้เก้าชั้น
คุณแม่ดูแค่เก้าชั้นดูสภาพ
จะบอกว่ามัน work มากนะขึ้นไปข้างบนวิวสวยมาก
ดูแล้วนี่ตรวจการได้ทั่วรอบเลย
ใช่ใช่ใช่
อันนู้นสูงกว่าเหรอแม่
โอ้ยี่สิบอันนี้แค่เก้า
หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามขั้นค่ะอันนี้สามหนึ่งสาม
อันนี้ให้บอมก่อนว่าไหว
อันนี้ให้วางก่อนถูก
ไหวไหม
ดูแล้วไม่น่าไหวครับคุณแม่
เดี๋ยวผมจะซ้อมร่างกายให้
โอเค
แต่งตัวเสื้อกล้าม รองเท้าผ้าใบเอาให้พร้อมเลย โอ้โห ชัวร์
สบายแล้ว
ของแท้ถ่าย YouTube เลย เขาบอกว่าอันเนี้ยมีเก้า เก้า step อันนู้นมียี่สิบ step นู่นถามว่าขึ้นไปยังไงน่ะเห็นบันไดไหม
ระดับมืออาชีพนะออฟ เนี่ยดูมืออาชีพหายใจก็รู้นะ
ขาวๆนั่นบ้านคนหรือบ้านวะ
เดี๋ยวผมจะเอากล้องส่องทางไกลไหมครับ
หน้าตามันเหมือนเทศบาลเหมือนสำนักงานอะไรสักอันหนึ่งที่มีธงชาติ
ไม่ยาก
ขึ้นไปให้ถึงจุดตรวจการก่อน
สีส้มมันอะไรวะเทศบาลเนาะ รถสีส้มอ่ะ
มีรถขยะเหรอ
ไม่แน่ใจว่าเป็นรถอะไรแต่ว่ามันมีรถสีส้มจอดอยู่คล้ายๆการไฟฟ้า โอเค เอาเต็นท์มากางได้อยู่ตรงนี้
มีเสียงคนด้วย
ข้างบนเลย
เข้าไปทางไหนแล้วทีนี้ เป็นสายมู
โอ้โห อันนี้ชูดจริงเว้ย อีกนิดเดียว ใกล้แล้ว
จะเป็นลมแล้ว
<laughs> ไม่ได้ใกล้ถึงนะกูเนี่ยใกล้แล้ว ทำไมมันมีรอยร้าววะ
ตรงไหน
ตลอดนี้เลยบันไดไม่เห็นเหรอ มีรอยร้าวทุกที่เลยผมอยากรู้ว่าแกนกลางมันเป็นอะไร
อ๋อ มันเป็น ซีเมนต์บอร์ดที่เขาทำเป็น หน้าตาเหมือนไม้อ่ะ
กลัวเหยียบพลาดอ่ะกลัวพื้นที่รองรับมันมันไม่
เขาเรียกว่า สมาร์ทวูด
โอ้ โอเค กูเห็นแล้วว่าตรงนั้น
เฮ้ย
เขามีโดรน
เห็นโดรนเหรอ
มีโดรน
มีคนเอาโดรนมาปล่อยลูกระเบิด แบบในยูเครน
มีโดรนเดี๋ยว
โอ้มีสนามวิ่ง สนามหญ้าเทียม
ไหน
นั่นไง ตรงอบตโอ้ ยอดอีหลี
โอ้ย โอเค เหมือนจะมีคนส่งข้อความมา โอเค เฮ้ย ไปดิ เราครบแล้ว ได้เงินแล้ว ได้เงินแล้วกลับ โอ้ย ขนาดอยู่นี่เก้าค่ะเก้าสเต็ปแล้วเนี่ย โอ้ย
ครับผม
อู้
โอเคครับ ครับสวัสดีครับ หาแล้วหา ลองโทร แล้วหาแล้วเขาบอกว่ามีประมาณนี้แหละ